สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านครับ มือนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับจะพาพี่น้องครับมาเบิ่งงัว แม่ลูกกับไออุดนะครับ มือนี้ไออุดครับมีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้อง อ่าทั้งหมด สามโคมได้เนาะ
สามโคม
สามโคมพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่เบิดเลยทั้งสามโคมนะครับ ลูกงามทุกโคมพี่น้อง นะครับอยู่บ้านชูชาติตำบลลืออำเภอปทุมราชครับจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับบ่าวอุดครับ งัวแม่ลูกสามโคมมี
งัวแม่ม่าน
ราคาหกหมื่น เก้าห้าหมื่นเก้าแล้วก็สามหมื่นเก้าพี่น้องสามโคมได้มือนี้เนาะ
แม่น
งัวประกันทองตัวหนึ่ง
งัวประกันท้องตัวหนึ่ง
อ่ะประกันทองตัวหนึ่งครับนี่ใบสมพี่จ้าว่างไปก่อน นะครับเดี๋ยวเบิ่งกับน้ำกันยาวๆครับอยู่บ้านชูชาติ ตำบลลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ลูกเพิ่นไปเลยวะ <laughs> นี่ครับเอาโคมไหนก่อนพี่
เอา
ลูกเพิ่นอ่ะจูไปหาลูกเพิ่นก็ได้
นางเอกเพิ่นนี่ละ
นี่ครับพี่น้องโคมแรก นะครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ลูกนี่งามแห้งเนาะพี่เนาะ
แม่น
นี่เด้อเบิ่งถ่ายลูกเพิ่น นี่ครับเป็นงัวลูกแรกมาพี่
งัวลูกแรก
งัวลูกแรกครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับงัวลูกแรก ลูกงามงามอ่ะโคมแรกครับไอ้วุฒเปิดในค่าเท่าไหร่ครับไป
หกหมื่นเก้าพัน
หกหมื่นเก้าครับโคมแรกครับพี่น้องหกหมื่นเก้าต่อรองได้ได้เนาะ
ต่อรองได้ แม่น
นี่คือโคมแรกเด้อครับเด้อ ลูกเพิ่นไว้จักเดือนครับพี่
ไว้สิเข้าแปดเดือนแล้วล่ะ
ลูกไว้สิเข้าแปดเดือนครับโคมแรกครับแม่มันสูงอะไรครับ
ย่างเข้าแปดเดือนน่ะ ร้อยสามสิบสองบวกลบ
ร้อยสามสิบสองบวกลบครับพี่น้อง นี่ครับงัวลูกแรก นะครับทั้งแม่ทั้งลูกเป็นงัวเครื่องดำลูกเพิ่นงามแห้งเนาะ
แม่
ลูกนี่อู้งามแห้งพี่น้องเอ้ยเนื้อหนังดีแห้งนะครับตอนนี้แม่เพิ่นผสมแล้วครับพี่
แม่มันท้องว่าง
ท้องว่างนะครับเนาะ
แม่น
งัวลูกแรกครับพี่น้องเพราะว่า ในดังงัวลูกแรกลูกเพิ่นกินนมไหลกำลังกำลังอ้วนขึ้นเดี๋ยวก็ผสมพี่น้อง นี่ครับโคมแรกเด้อหกหมื่นเก้าเนาะพี่เนาะ
แม่น
ต่อรองได้ครับคือโคมนี่ลูกเพิ่นงามนะครับ นี่ครับลูกสาวเพิ่นไว้ ที่เข้าแปดเดือนนะครับ สีงามครับหนังหนาอ่างลึก เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่ครับพี่น้อง แม่มันสูงร้อยสามสิบสองนะครับงัวลูกแรก ลูกงามแห้ง <laughs> ครับลูกสาวมันก็เนาะนมพรีเต่านะครับเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูก ประกันค่าโทค่าถอนนะพี่น้อง
ประกันค่าโทรค่าถอนคือเก่า
สวงสุดสวงจมครับโคมแรกเด้อหกหมื่นเก้าพันครับพี่น้อง โคมนี่ครับงัวลูกแหลกลูกเพิ่นงามเด้อครับเด้อเบิ่งไกลๆเด้อนี่ เบิ่งถ่ายลูกเพิ่นนะครับ เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ นี่ครับแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบสองครับพี่น้อง ราคาหลักหกครับหกหมื่นเก้าพันครับโคมแหลกนะครับ สนใจกะโทรมาต่อรองราคาได้พี่น้องงาม อ่าเพจแม่เพิ่นสีดำพ่วงหางสีดำครับ กีบเล็บปกติดีเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อ่ะน้ำลางครับพี่น้อง พูดลูกสาวลูกสาว <laughs> หน้าหนา พระเจ้าสมตัวมาอ้ายขึ้นใหญ่แท้ลูกคน สีซ้ำแม่เลยเด้ <laughs> มือนี้ใส่ชุดทหารพร้อมรบเลยมือนี้ไอ้วุฒ หกหมื่นเก้าครับพี่น้องครับโคมแรก แดดกระหายแล้วล่ะบ่เป็นหยังเนาะพี่เนาะ
แม่น
ง่วงงามอยู่แล้วครับเบื้องฝั่งขวาครับ นี่ครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบสองครับ ไอ้อุดเพิ่นวัดให้เรียบร้อยง่วงลูกแหลกจมูกสีดำบ่สีบ่แหวง
นม นม แม่น นมบ่มีติ่งเด้อ
นมบ่มีติ่งนมงามๆพี่น้องนี่ครับ มันอาจสีแดดบ่มีบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ ง่วงงามอยู่แล้วครับเนื้อหนังดี สีงามแห้งมือนี่แดงครับธง บ่าวอุดนะครับจัดง่วงงามๆมาฝากพี่น้องคือเก่า ราคาเกษตรกรคือเก่านะครับร้อยโลส่งฟรีไว้
ส่งฟรีคือเก่า
ร้อยโลส่งฟรีคือเก่าครับ ลูกสาวงามเอาเบิ่งนุ่มพอดี อ่ะนุ่มเป็นสีเต่าครับพี่น้อง เพศดำ ได้สองโตเข่าคอกนี่จบเลยเด้ <laughs> พอเลยอ๋อจับได้เนาะไอ้เนาะหู
จับได้บายได้
หูหนังหนาแห้งพี่น้องลูกสาว เบิ่งต่างข้อครับ ไว้สิเข่าแปดเดือนโคมนี่หกหมื่นเก้าครับ แม่เพิ่นถ่ายสูงร้อยสามสิบสองครับลูกไว้เจ็ดถึงแปดเดือนเจ็ดเดือนกว่าที่เขาแปดเดือนครับ ตอนแม่เพิ่นต้องท้องว่างเด้อพี่น้องครับงัวลูกแรกจังซี่นะครับบางทีเนาะให้เพิ่นเลี้ยงลูกตัวแรก
แม่น
น้ำนมลูกกินนมบัดนี่กระจอย ตอนนี้เพิ่นกำลังเศร้าจอยแล้วนี่กำลังกำลังมีเนื้อมีหนังขึ้น <laughs> เรื่องน้อยกับผสมนะพี่น้องนะครับ พี่จ้าเว้าทาแดดเด้ หายจ่อยเลยไอ้แดด <laughs> บ่เป็นหยังไรเนาะ อ่ะง่วงงามอยู่เดียวครับพี่น้องหกหมื่นเก้าครับต่อรองได้ นะครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับพี่น้องโทรมาต่อรองได้ครับบ่าวอุดครับอ่ะโคมแรก อ่ะต่อไปครับไอ้บ่มาดอกแดด ก้อนนี้ก้อนนี้หน่อยกระบังกันเว้ย อ่ะต่อไปเบิงโคมที่สองครับพี่น้องเอามาแล้วไอ้มาแล้วแป๊บนึง ย้อนกลับก่อน <laughs> หายอีกแล้ววะ
กำลังมาจ้า
<laughs> กำลังมาเอ้า
กำลังออก
ทาทาทาคุยกันก่อน นะครับเมียฝากพี่น้องสามโคมได้เนาะมือเนาะ
แม่น
เอาคุยเรียนทานะพี่น้อง นี่ครับโคมแหลกน่าสนใจเด้อลูกงามครับแม่กระสดงัวลูกแหลก คือสิบ่มาดอกอ่ะจังย้อนกลับมาบัดนี้ ไปไปโคมที่สองไอ้ โคมที่สองปุ้ยแม่อ่างทองใหญ่เลยพี่น้องนะครับโคมนี่น่าสนใจแห้ง งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกงามบ่แพ้กันเมื่อกี้นี่ นะครับแต่ว่าแม่เพิ่นเขาเจ้าว่าสมได้เท่าก็สี่เดือน
สี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนนะพี่น้องแต่ว่าว่าในตัวท้อง
ยังไม่ได้ตรวจครับ
แม่เพิ่นสมได้สี่เดือนพี่น้องครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่อ่ะเปิดในราคาเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้โคมนี่
ห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้าพันพี่น้องครับ
ต่อรองได้คือเก่า
เอาละครับพี่น้อง ลูกไว้จากเดือนไหน
ลูกไว้อี หกเดือนให้เขาเจ็ดเดือน
หกเดือนสิเข้าเจ็ดเดือนครับพี่น้องสนเข้าแล้วเนาะเรียบร้อย
สิเขาเจ็ดเดือนละ แม่นสนเข้าให้ละ
น่าสนใจแห้งพี่น้องโคมนี่ สนใจจังไดไปลุ้นว่าแม่มันสิท้องอีกนะครับสมในสี่เดือนแม่เพิ่น
สี่เดือนเพิ่นว่าอืมเจ้าของเก่าเพิ่นว่า
พระเจ้าสมตัวมา
เขาเจ้าสมไอ้ทับโตมาเด้
บามันบ่
บามันคือบามัน
โอ้ยพี่น้องลูกไว้จักเดือนครับไอ้
ไปนี่ละไอ้สิเขาเจ็ดเดือนนี่ละ
สิเข้าเจ็ดเดือน
อืมสิเขาเจ็ดเดือน
นี่ครับพี่น้องลูกเพิ่นหนาคือกันงามคือกัน ลูกสาวครับงัวไม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ไว้สิเข้าเจ็ดเดือนเป็นบรามันลูกผสมครับสนเข้าเรียบร้อย แม่เพิ่นลูกได้แล้วครับไอ้
แม่เพิ่นเป็นลูกสามลูกสี่นี่ละลูกสี่ค่าทองแม่น
ลูกสีในท้องกันบ่ นี่ครับพี่น้องแม่มันสูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสิบสองบวก
ร้อยสามสิบสองครับโอ้ยแดดมาแล้วพี่น้องเอ้ยมา นี่ครับพี่น้องแจ่มแห้งโคมนี่ นะครับเคยไปลูกละสามโตครับ ถ้าเพิ่นท้องโตที่สี่นี่ท้อง
ตัวที่สี่
ไอ้อุดเพิ่นบอกว่าเจ้าของเก่าสมมาแล้วสี่เดือน
แม่น
เอาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ตัวท้องกันวะ
ยังบ่ทันได้ตรวจ
เอาตามเอาเป็นแม่ลูกก่อน
เอาเป็นแม่ลูก
เอาเอาราคาแม่ลูกครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังห้าหมื่นเก้าครับ ร้อยโลส่งฟรีคือเก่าได้เนาะ
ร้อยโลส่งฟรี
ลูกวัยเจ็ดเดือนกว่าครับพี่น้องหนังหนาสีแดงงามเข้มครับสีแดงงามๆนี่ครับนอนแล้ว นอนละไอ้เบิ่งแม่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเบิ่งแม่มันก่อนจังลุกจังปลุกแม่เพิ่นนะครับเป็นงัวไทยกลางไทยใหญ่พุ่นละ ท้ายสูงร้อยสามสิบสองครับโพนใหญ่ๆพี่น้องนี่ครับ ลูกสีในท้องครับนมสีได้เนาะ
แม่นนมสี่
ประกันค่าทกค่าถอน
ประกันเพิ่นคือเก่า
ประกันเพิ่นคือเก่าโอ้ลูกเพิ่น จังปลุกเบิ่งแม่มันก่อนนะครับ จังบ่บังแม่ นี่ครับเพศสีดำพ่วงหางดำ ประกันค่าทกค่าถอนหน่อยเนาะ
แม่น
ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ โคมที่สอง โพนใหญ่นะครับ พี่น้องนี่อ่างลึกๆนี่ นะครับกีบเล็บงามครับน้ำลาง นมสีครับมั่วลูกสี นะครับแต่ติดนะลูกสีในท้องแต่มันท้องนะ ถ้าเป็นตะท้องไว้ คือปะ
อาจจะ คืออยู่มันมีน้ำเหนียวออกอยู่
น้ำเนี้ยออกกันปะ
แม่น
ท้องเพิ่นก็ใหญ่เลยล่ะ
อืม
อ่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะปลุกลูกเพิ่นไว้ลูกเพิ่น <laughs> สบายแห้งหู้ไว้
หูหลาย
อ่ะโอเค นี่ครับห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องโคมนี่ อ่ะส่วนแม่เพิ่นนะครับเบิ่งเป็นตาเป็นตาเสือเนาะแม่ไอ้เนาะ
แม่นเสียตาจระเข้เนี่ย
ตาจระเข้
นิสัยมันก็ดีอยู่ดอก
<laughs> ตา แต่ว่าลูกเพิ่นบ่เป็นเด้บ่เป็นหยัง
ลูกบ่เป็น
ลูกบ่เป็นครับนี่จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับเป็นเขานี่เด้อเขาตามภาพ นี่ครับบ่ได้แต่งบ่ได้หยังหรอกงัวชาวบ้านน้อยเนาะ
แม่นชาวบ้าน
บ่ต้องไปตัดบ่ต้องหยังนะพี่น้องเอ้ย ค่าจ้างเขาตัดก็ห้าร้อย <laughs> เขาเจ้าใส่ตะไบตัดเหล็กกับพี่น้องตัดนะครับเขาเจ้าก็แต่ง บ่เป็นหยังเลี้ยงเอาลูกเพิ่นลูกเพิ่นงาม ห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องครับ ลูกเพิ่นความสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบได้เนาะ
แม่นได้อยู่
นี่นะครับสีแดงเข้มๆบ่มีแป้วเลยลูกเงือเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ ใหญ่อยู่ ความสูงกันนะสิร้อยว่าเป็นร้อยสามสิบห้าอยู่แล้ว <laughs> บ่เป็นหยังสูงสูงกว่าบ่ผิดหน่อยเนาะ
เพียไว้เพิ่นอยู่เออ เพียไว้เพิ่นอยู่เพียไว้อันนี้อยู่อืม
เพราะว่าไอ้อุทุนบัตรทุกตัวครับ หาหมื่นเก้าครับพี่น้องโคมนี่น่าสนใจลูกงาม แม่กะรุ่นทองครับสี่เดือน
เออรุ่นรุ่นรุ่นลูกในท้อง
แมนแมนนี่บอกว่าตรงๆนะครับเด้อ
แม่น
ว่าในตัวทองไงเนาะ
บ่ได้ตรวจ
บ่ได้ตรวจพี่น้องเด้อนี่
แต่ว่าน่าจะอยู่เพราะว่ามีน้ำเหนียวออก
น่าจะ ครับ
น้ำเหนียวน้ำมันนี่ออกแล้ว อาจ
นี่ครับ
นะ
เขาเจ้าว่าสังเกตจังไดงวดท้องเขาเจ้าว่า อ่าน้ำถึงคุณออกมันว่าพี่
เออแม่นน้ำขุ่นน้ำเหนียวออกเป็นเส้นแล้ว
แล้วก็ สังเกตเอ็นท้อง บางทีมันลูกมันกินนมเขาสังเกตบ่ได้เด้อ <laughs> แล้วก็สังเกตเพศเพิ่นมันสิหดเขาเจ้าว่า นะ สังเกตนำกันแต่แต่ว่างวดสาวสังเกตง่ายพี่น้อง ห้าเดือน เริ่มแล้วเป็นเต่านมบวมแล้วงวดสาวแต่แต่เคยมีลูกแล้วต้องพุ่นละเกือบเก้าเดือนเพิ่นยังเพิ่นจังสิบวม อ่ะครบนี่ครับห้าหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องน่าสนใจงวดแม่ลูกลูกตัวแม่ครับนี่คือราคาห้องนะไอ้เนาะ
แม่นราคาห้อง
ไอ้อุดเพิ่นต่อรองได้หลายครับโทรมาต่อเอาพี่น้องโทรมาต่อรองราคาได้ นะครับ แดดเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เบิดไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะพี่จ้าก็ได้ เมื่อกี้เดี๋ยวห่อนกันเปียงๆได้ นี่เด้อพี่น้องเด้อลูกงามเด้อ นะครับโคมที่สองครับห้าหมื่นเก้าพันประกันค่าถกค่าถอนได้เนาะ
เออประกันให้เพิ่นคือเก่า
ช่วงสุดช่วงจมคือเก่าครับไปอุดครับอยู่บ้านชูชาติเด้อพี่น้อง
กระดูกสุดกระดูกจม
ง้ออ้ายเพิ่นทุกตัวเพิ่นเพิ่นคัดมาพี่จ้าว่าน่าซื้อทุกตัวเลย นะครับ ที่สำคัญอ้ายเพิ่นต่อง่าย <laughs> ต่อง่ายเว้าง่าย นะครับโคมที่สองเว้าถาแดดก็บ่มีดอกอ้ายเอ้ย นี่ครับประกันตำหนิครับนมซี เคยไปดูแล้วสามตัวครับพี่จ้าทบทวนให้ แม่เพิ่นก็อ้างลึกๆเลยนะครับ ว่าไทยไงไทยกลางหมดละนะครับ ตัวที่โคมที่สอง ต่อไป ไปเบิ่งโคมที่สามราคาเบาๆครับบัดนี้ครับพี่น้อง ลูกเพิ่นกับว่าแพ้กันคือกันหนาคือกัน เพราะว่าเป็นยังคือขายถืออ่ะเปิดราคาเท่าไหร่เปิดก่อนได้ตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันครับพี่น้องโคมนี่ ถือเพราะยังว่าลูกเพิ่นเคยเป็น lumpy skin ด้วยเนาะ
ลูกเคยเป็นลำปี
ก็เลยเปิดตึกถือให้พี่น้องแต่ว่าเศร้าแล้วเด้เศร้าโดนแล้ว
เศร้าแล้วอืม
อ่ะไล่ไปใส่แม่เพิ่นดู
นะ
ลูกเพิ่นนี่อุ้ยหนาตับหูพร้อมพี่น้อง
หนาคือกันอืม
นี่ครับโคมที่สาม แม่เพิ่นเป็นเขาบี้
แม่น
เขาโค้งลงพี่น้อง ท้ายสูงได้แม่เพิ่น
ร้อยยี่สิบห้าบวก
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
แม่น
ประมาณสายตาพิจารณาจะร้อยยี่สิบเจ็ดประมาณนี้ร้อยยี่สิบห้าบวกอะไรกันครับอะไรมาเทียมแม่เพิ่น
อืม
ลูกเพิ่นหนาเด้อครับลูกหน้าหนาพี่น้อง
ไปไปแม่ไป
ลูกกับสิจักเดือนละไอ้ประมาณหาหกเดือนนั่นเนาะ
อืม
ได้ปะ
ประมาณนี่ละเขาหาเดือนกว่า
เคยเป็น lumpy skin
หกเดือนนี่ละ
เนาะ
แม่น
ประมาณนี้ลูกเพิ่นหนาคือกัน เคยเป็น lumpy skin ครับแต่ว่าเศร้าแล้วพี่น้องอ่ะเบิ่งร่องรอยเด้อนี่ ขนกำลังปงทับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ร่องรอย เริ่มสิบ่เห็นแล้วนี่ เริ่มสิบ่เห็นละนะครับเศร้าโดนแล้วหูพร้อมนะโคมนี่สามหมื่นเก้าได้เนาะ
แม่นสามหมื่นเก้าพัน
ราคาห้องง้อลูกได้ครับไอ้
งัว ลูกสาม
ลูกสาม
แม่น
แม่ผสมหรอ
แม่นี่ปล่อยงัวเถิกคุ้มฝูงเด้
คุ้มฝูง
เออคุ้มฝูงไปซื้อออกจากงัวเถิกไงแต่ว่าก็บ่
บ่แน่ เอา
บ่มั่นใจว่าสิท้องหรือบ่ท้องนะ
ครับผม
ต้องเอาไปรุ่นเขา
เอาตามนี่
บางเที่ยก็ท้องบางเที่ยก็บ่ท้องนะว่าจ้า
ครับผมสามหมื่นเก้า ต่อรองไหนได้เนาะ
ต่อรองได้
ลองร้อยโลส่งฟรีเขา
ส่งคือเก่า
เออพี่น้องเอ้ยฮะลูกงามเหมือนกัน นะครับลูกเพิ่นกะนี่พี่น้องเป็นปลามันลูกผสมครับสีแดงงามเด้อแต่ว่าเพิ่นว่าขายถือเพราะว่านี่แหละเคยเป็น lumpy skin
อืม
แต่ว่าเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เศร้าแล้วนะครับอ่ะ
เคยเป็น
นี่เบิ่งร่องรอย เห็นบ่พี่น้องเบิ่งชัดๆหล่นนี่พยายามขนมันสิทับไปเรื่อยเนาะก็สิแนมบ่เห็นจังหน่อย
แม่น
นี่จังหน่อยลืบแล้วปีหน้าก็บ่เห็นแล้วนี่
อืม
เนื้อหนังพอดี
ลูกดีหลายลูกเพิ่น
โอ้ยตาหลังกว้างๆเลยพี่น้องเบิ่งแผ่นหลัง
อืม นม นมก็
เป็นยังไง
นมฮะถ่ายเพิ่นเบิ่งนมสี่
นมจากเต่า นมซีนบ่ปูนไทยเพิ่น อ่ะมึงแม่เพิ่นเขาบี่พี่น้อง
โอเค
ตะควายเขาเอิ่นเขาตู่ <laughs> เขามันเดือกอ่อนๆนั่นบ่
ได้ลูกงามเนาะ งัวแนวมันมักให้ลูกงามตัว
มันที่เขาอ่อนๆนะพี่น้องบ่จิ้มดอก
อืมเขาอ่อนเด้บ่บ่ได้จิ้มอืมเขาเออเขาอ่อนอืมมันเบิดนี่
มันจิ้มลงอยู่แต่บ่บ่บ่จิ้มดอกอ่อนๆเอออ่อนๆ บางท่านว่าอู้ยามันแข็งยามันจิ้มข้างบ่เป็นหยังมันอ่อน
แม่น มันอ่อน
มันอ่อนครับมันมันอ่อนๆเด้
นมบ่ล่ะ
จมูกสีดำบ่สีก็แบง
หูกินหญ้ากินเก่งเพิ่น
กินเก่ง
อืมกินเก่ง
ง้อลูกสามมันไว้
แม่น
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพัน
อ่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ น่าสนใจสามหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ เบิ่งแม่เพิ่นเด้อพี่น้องบัดนี้เอาโพนใหญ่ๆคือกัน งัวไทยกลางร้อยยี่สิบห้าบวกความสูงครับเคยลูกละสามตัว
อืม เพียเขาเจ้านำมันนะเพียเพิ่นนำ
เพื่อเพิ่นนำเพศดำครับพ่วง
นมมีติ่งอยู่เด้อ
อ๋ออ่ะเพศสีดำ
นมมีติ่งน้อยหนึ่งน้อยเดียว
พ่วงหางสีดำครับนมสีมีติงฝั่งไหน ฝั่งขวาติงหนึ่งมันบ่
นี่ละฟังนี่ละแม่นแม่นเราจ้าพี่ฟังนะพี่
ทายถ่าแดดพี่น้อง ขี้ฟ้าก้อนเดียวเท่านั้นแหละเนี่ย <laughs> เดี๋ยวยังทบทวนใหม่ครับสามหมื่นเก้าพันพี่น้อง นี่มาหลายตัวพี่จ้ากะที่ให้รายละเอียดหลายๆอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อ นะครับ เพราะว่าคนซื้อก็อยากต้องการที่จะให้เบิ่งรายละเอียดได้หลายเด้อพี่น้องครับ เบิ่งหลายๆโหลดนะครับ เบิ่งหลายๆโหลด นี่คนที่จะซื้อเขาอยากต้องการรายละเอียดได้หลายนะฮะกรีดเล็บพี่น้องปกติพี่จ้าเบิ่งให้ ส่วนปกติค่าถูกค่าถอนไออุ่นประกันให้
ประกันคือเก่าประกันให้เพิ่นคือเก่า
นะครับคมนี้คมนี้คือลูกพันงาม มักน้ำอยู่ได้
อืม
หัวรักสามในลูกตัวแม่ลูกกันนาได้นี่
ลูกนะ
เป็นลำปีสกินกับยานะเพิ่นเศร้าแล้ว
เศร้าละ
<laughs> เศร้าโดนเลยพี่น้องหูพร้อมนี่
เออ
นี่บางคนก็ง่วงครับความหนาเพิ่นหนาหนาหน่อยเนาะ
แม่น
เนื้อหนังดีขึ้นกัน สามหมื่นเก่าในราคาหลักสามครับนี่คือราคาห้อง ยังสามารถต่อรองราคาได้นะครับ ปีหน้าขายตะลูกเพิ่นกระทุ่นขึ้นนั่นละไอ้
แม่น
อีหลี
แม่น
<laughs> มึงแข้งขาลูกมันติละ หนาตับเลยนะครับ อ่ะพี่น้องเอ้ยราคาเบาๆนะครับลูกไว้จักเดือนไว้ มึงตัดหลังพี่น้อง
หกเดือนกว่าละ
อ้วนตับจักเดือนก็
หกเดือนกว่าละ
หกเดือนกว่า
อืม
หูคือหยังนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ โคมนี่ลูกงาม นะครับ สามหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ไซส์แล้วครับบัดนี้ นี่ครับโคมที่สามนะครับ สนใจก็โทรมาหาอุ่นหรอพี่น้องโทรมาเลยมาแรงหน่อยเนาะลงคลิปเนาะ
แมน
โทรเบิดคืนรวด <laughs> เดี๋ยวสินั่งถาเบิดคืนบาอุดว่านะครับ โคมที่ สาม อันนี้คือเบาถาแดดได้ เบาถาแดดนะครับมันใส อยากให้พี่น้องเห็นความงามนะครับนี่ เพราะมันขึมร้ายมันกะเป็นสีจางๆ ลูกหนาแห้งพี่น้องเอ้ย ง้อลูกสาม แม่บรูว่าสมหรือยังเนาะ
แม่น
เอาไปสังเกตอาการเอา
งัวปล่อยฝูง
ปล่อยฝูงอ่ะต่อไปครับไปมาเอาไปสมให้ผมมัน เบิ่งง้อตัวสุดท้ายครับพี่น้องครับง้อประกันทอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ทองกับนี่ครับมิสเตอร์เลนนอนครับพี่น้อง ทองสองเดือนกว่าประกันทองนะครับตัวที่สุดท้ายครับของมือนี้นะครับเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าครับพี่น้อง ตัวสุดท้าย สามหมื่นเก้าพันต่อรองได้แม่งเอียงก็เฮิ่น มันมี <laughs> เต็มหลังอยู่พี่น้องบน <laughs> บนพี่จ้าเบาอะไรบางเด้อผมเห็นมั้เนาะเต็มเลย สามหมื่นเก้าครับงวดตัวท้ายครับพี่น้องสีออกจำปาหน่อยเนาะ สีจำปาเคยดูยักษ์โตครับไอ้ตัวนี้
ไม่ไม่ลูกสองตัว
เคยมีดูละสองตัวตัวที่สามไม่ทองมันบ่ สามไม่ทองครับสามหมื่นเก้าครับ ทองครับตัวนี้ครับพี่น้องมิสเตอร์เลนนอนครับ พอพันธุ์บรามันแดงดำนะครับ วันที่ผสมครับวันที่สิบสามมีนาหกห้าครับ กำหนดคลอดยี่สิบสามท่านว่าหกห้า ใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ได้สองเดือนกว่าๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ สามหมื่นเก่าท้ายสูงเลยไอ้
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องมันงัวไทยกลางนะครับ งัวลูกสามในทองเด้อพี่น้องสีออกจำปานะครับ ประกันทองหน่อยเนาะ ประกันค้าทุกค้าท้อนส่งสู้ตรงจมนะครับเนื้อหนังดีแห้งหนังหนานะครับงัวตัวนี้ครับพี่น้อง หนังหนาเนื้อหนังดีขวัญจับหมองนางทับ นะครับ แม่งหลายหลายปูนอายไปเนี่ยคือมาเพิ่นมักมักสีนี่บ่ฮือ <laughs> เบิ่งเบิ่งหลังๆเบิ่งนอกเพิ่น เต็มเลยแม่งเอียงอยู่กับควายอยู่กับงัวหลายพี่น้อง
นี่ถึงจะว่ามันคุ้มพร้อม
เออเอา อาเพศเพิ่นแดงดำครับดำแดง นะครับนี่ดำไร้กว่าแดง พ่วงหางสีดำนมสีเต่าหน่อยเนาะ ครับตัวสุดท้ายครับสามหมื่นเก่าครับราคา เปิดราคาห้องสามารถต่อรองราคาได้ครับ จมูกเพิ่นกับบ่สีบ่แวงพี่น้อง พูน แม่ง <laughs> เต็มหลังเลยพี่น้องเลย นะครับมือนี้กับเมียฝากพี่น้องทั้งหมดสามโคมกับหนึ่งแม่ทองกับบ่าวอุดนะครับ พิกัดบ้านชูชาติตำบลลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไก่ไก่กับมีรถรับส่งคือเก่าได้เนาะ ร้อยโลส่งฟรีคือเก่าอายเพิ่นว่า โทรบ่ต้องเสียค่ารถเพิ่มครับ นี่ผสมวันที่อ่าสิบสาม ตุ้ยเพิ่นอันตราซาวด์แล้วบ่อย ตรวจแล้วเนาะตรวจท้องแล้ว งัวประกันท้องนะครับเด้อ ตัวสุดท้ายครับพี่น้อง นี่ครับนุ่มซีนะครับกีบเล็บปกติดีนะครับ เพศแดงดำพ่วงหางสีดำ พูดไม่มี <laughs> อยู่กับเจ้าของเพิ่น นี่ครับประกันค่าทุกค่าท้อนประกันทองครับงวดตัวถ่ายสีออกอ่าจำปานะครับ ยืนถ่าแดดบักโดนหนึ่งกับบ่ออกแล้วพี่น้องเอ้ยสนใจก็โทรมาต่อรองราคาได้ครับอยู่กับบ่าวอุดเด้อพี่น้องโทรมาต่อโหลดครับบ่าวอุดเพิ่นบอกง่ายคืนนี้โทรต่อต่อเท่าไหร่เนาะ บ่นอนดอก <laughs> โทรมาเลยพี่น้อง งัวประกันทองครับตัวนี้สามหมื่นเก้านะครับ ตัวสุดท้ายครับ พี่น้องครับก็ครบทั้งหมดนะครับสามโคมนะครับหนึ่งแม่ทองครับ อยู่กับบ่าวอุดนะครับ ราคามีตั้งแต่เปิดไปหกหมื่นเก้านะครับโคมตอนหนาพี่น้องก็ห้าหมื่นเก้าพัน แม่รุ่นทองอีกสี่เดือนครับพี่น้อง เอาไปรุ่นเอานะครับ กับแม่ทอง ครบครับมือในอยู่บ้านชูชาตินะครับตำบล ลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับ ไออุดนะครับคนเก่าครับคนบ้านๆเท่านี้ล่ะโทรมาหาต่อรองราคาได้ครับไออุดครับคนคนง่ายๆพี่น้องบอกง่ายๆครับต่อรองได้ เป็นงัวแม่ลูกทั้งสามโคมเลยครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ทั้งสามโคมได้เนาะ นี่ครับบรรยากาศตอนบ่ายๆครับพี่น้อง ช่วงแรกครับประมาณสี่โมงแรงห้าโมงแรงพี่จาก็สิลงคลิปให้อ้ายเพิ่นนะครับ สนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเลยครับกลางค่ำกลางคืนก็โทรมาโหลดพี่น้องเลยอ้ายเพิ่นสิถารับโทรศัพท์พี่น้องครับ เอาแบ่งปันไปเรียกครับพี่น้องทั้งสามโคมนี่ลูกงามเบิดทั้งสามโคมได้เนาะ นี่ครับงามเบิดเลยหนาคือกันเบิดเลยพี่น้องอ้ายเพิ่นคัดมา งัวกำลังเป็นตะเลี่ยง <laughs> งัวกลางๆพี่น้องครับ ดีเด้อพี่น้องงัวลูกงามทั้งสามโคมเลย สนใจโคมใดกะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมเลยครับกับบ่าวอุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับกับบ่าวอุดนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม